ในวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม มีการเรียกร้องให้คนลาวหาเวียกเฮ็ดงานทำอยู่ภายในประเทศ ซึ่งในขณะเดียวกันคนลาวกำลังต่อแถวรับใบอนุญาตเฮ็ดเวียกที่ด่านหนองคายจังหวัดหนองคายประเทศไทย วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่จะมาถึงนี้ก็เป็นวันกรรมกรสากล ซึ่งทางกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมของลาวเรียกร้องให้คนลาวหาเวียกเฮ็ดงานทำอยู่ภายในประเทศ อยู่กับครอบครัวและมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น เกี่ยวกับเรื่องที่ว่านี้ชาวลาวหลายคนเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีที่รัฐบาลส่งเสริม แต่เป็นเรื่องที่ยากที่จะเฮ็ดให้แรงงานคนลาวเฮ็ดเวียกอยู่ภายในประเทศของตนเอง ย้อนเวียกงานในลาวหายาก บ่มีเวียกเฮ็ดและค่าแรงงานต่ำ บ่กุ้มอยู่กุ้มกินย้อนค่าครองชีพสูง และเวียกงานที่มีให้เฮ็ด เว้าทั่วไปแล้วมีแต่เฉพาะอยู่ในตัวเมืองใหญ่ หรือในเขตเศรษฐกิจพิเศษเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงเฮ็ดให้ประชาชนลาว เป็นต้นชายหนุ่มหญิงสาวจำนวนหลวงหลาย พากันหลั่งไหลไปเฮ็ดเวียกรับจ้างหาเงินอยู่ต่างประเทศ เป็นต้นประเทศไทยที่ได้เงินค่าแรงงานสูงกว่าอยู่ลาวหลายเท่า ดังคนลาวที่เฮ็ดเวียกอยู่ไทยผู้หนึ่ง กล่าวต่อวิทยุเอเชียเสรีในมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ว่า มาประเทศอื่นก็คือความจำเป็นอยู่บ้านเฮาบ่มีเวียกเฮ็ดบ่มีงานทำ เงินเดือนก็น้อยค่าครองชีพมันก็แพง บ่มีไผจักคนดอกอยากอยู่ต่างประเทศ ก็อยากอยู่ในครอบครัวนี้แหละส่วนหลายเขาก็จะมาหาเงิน เพื่อมาตั้งหลักอยู่ที่บ้านตนเอง อยากให้มีการแก้ไขมีเวียกเฮ็ดงานทำ มีเงินเดือนเทียบเท่ากับประเทศอื่น คนลาวก็อาจกลับไปเฮ็ดเวียกอยู่ลาวคือที่ผ่านมา และคนงานลาวที่เฮ็ดเวียกอยู่ไทยอีกผู้หนึ่งกล่าวเสริมว่า เป็นเรื่องที่ยากที่จะเฮ็ดให้คนงานลาวกลับไปเฮ็ดเวียกอยู่ภายในประเทศ ย้อนว่าสิ่งสำคัญคือเรื่องเงิน ค่าแรงงานต่ำหลายโดยเฉพาะในเขตชนบท แม่นหาเวียกเฮ็ดงานทำยากหลาย ถ้ากลับคืนไปบ้านก็มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามฤดูกาล หลังจากนั้นก็อยู่ล้าๆรายได้บ่มี และเขายังได้กล่าวเสริมต่อไปอีกว่า มีความยุ่งยากหลาย เพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็ย้อนเงิน มีค่าต่ำกว่าอยู่ไทยหลายเท่า อยู่บ้านก็อยู่ซื่อๆแบบว่าบ่ได้มีหยังเฮ็ด ไปก็อยู่ล้าๆยามไร่ยามนาก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามฤดูกาลเท่านั้น และนอกจากนั้นก็บ่มีเวียกหยังให้เฮ็ดเลย โดยเฉพาะก็แม่นอยู่เขตนอกห่างไกลซอกหลีก ตามประสบการณ์ที่เคยได้เฮ็ดเวียกเมื่อก่อน รายได้ เจ็ดหาแปดแสนกีบต่อเดือนเท่านั้น ในขณะเดียวกันคนงานลาวอยู่ไทยอีกคนหนึ่ง เว้าเกี่ยวกับเรื่องที่ว่านั้นคือกันว่า เป็นไปได้ยากที่จะให้คนงานลาวที่เฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ กลับคืนไปเฮ็ดเวียกอยู่ลาว เพราะอยู่ที่นั่นเวียกเฮ็ดงานทำบ่มีหลากหลายคือกันกับอยู่ประเทศไทย เศรษฐกิจบ่ดีค่าแรงงานก็ต่ำ ชาวลาวอยู่ภายในประเทศคนหนึ่งกล่าวว่า เป็นไปได้ยากที่รัฐบาลลาวจะส่งเสริมให้คนลาวเฮ็ดเวียกอยู่ลาวได้หลายขึ้น ขณะที่พื้นฐานที่รัฐบาลส่งเสริมยังบ่เฮ็ดกันเลย เช่นการส่งเสริมการเกษตร เพื่อสร้างรายได้ให้ชาวบ้าน และนอกจากนี้ชาวบ้านก็ยังเฮ็ดแบบตามมีตามเกิดพอเลี้ยงครอบครัวเท่านั้น บางครอบครัวก็ทุกข์ยากหลายญ้อนพวกเขาเจ้าบ่มีเงินทุน เวียกเฮ็ดงานทำอยู่ตามท้องถิ่นก็หาบ่ง่าย ต้องได้เข้าไปหาเฮ็ดเวียกอยู่ในตัวเมือง บางคนก็หาเวียกดนจึงได้เฮ็ด และได้เงินเดือนน้อยบ่กุ้มค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ดังนั้นหลายคนจึงตัดสินใจไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ โดยเฉพาะอยู่ประเทศไทยหลายเพราะได้เงินเดือนหลายกว่าอยู่ลาวหลายเท่า ดังที่ท่านได้กล่าวเสริมต่อไปอีกว่า อยู่ลาวมีความยุ่งยากมันบ่คืออยู่ไทย ครอบครัวที่บ่มีต้นทุนเขาเจ้าก็บ่มีทางเลือก หลายคนก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ บ่มีดอกพนักงานกสิกรรมจะลงมาพื้นฐาน เป็นไปบ่ได้เงินเดือนเขาเจ้าก็น้อย ถึงแม้นว่าจะเฮ็ดเวียกดนปานใดเงินเดือนก็ยังส่ำเก่า บ่มีการปรับค่าแรงงานขึ้น แต่ว่าค่าครองชีพพัดเพิ่มขึ้นทุกมื้อ ซึ่งเอิ้นได้ว่าค่าครองชีพแพงค่าแรงถูกบ่กุ้มอยู่กุ้มกิน พร้อมเดียวกันนั้นนักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ท่านหนึ่งก็กล่าวว่า เป็นเรื่องที่ดีที่รัฐบาลเรียกร้องให้คนลาวเฮ็ดเวียกอยู่ภายในประเทศแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ยากหลาย ญ้อนเงินเดือนอยู่ลาวต่ำบ่สอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบัน เฮ็ดให้พวกเขาเจ้าบ่อยากเฮ็ดเวียกอยู่ลาว หากเว้าถึงเรื่องการหาเวียกเฮ็ดในเขตชนบทก็หายากหลาย ต้องได้ไปซอกหาเวียกเฮ็ดอยู่ในตัวเมือง หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษ และบ่แม่นว่าสมัครงานแล้วจะได้เฮ็ด เพราะว่าบางงานก็บ่รับคนงานทั่วไป รับเอาแต่ผู้มีความรู้ความสามารถเฉพาะเวียกนั้น เมื่อได้เฮ็ดเวียกแล้วก็ได้เงินเดือนน้อย บ่กุ้มอยู่กุ้มกินกับค่าครองชีพที่แพงในปัจจุบัน คนงานลาวส่วนหลายก็เลยบ่อยากเฮ็ด พากันหลั่งไหลไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยที่ได้เงินหลายกว่า ดังที่ท่านได้กล่าวเสริมต่อไปอีกว่า รัฐบาลเพิ่นก็จะแก้ไขให้มันดีขึ้น เพิ่นก็อยากให้ทำงานเฮ็ดเวียกอยู่ภายในประเทศลาว แต่ว่ามันบ่มีบ่อนเฮ็ดเวียกที่สามารถรองรับได้ ด้านดีคนก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกทั่วไป เพราะว่าเงินเดือนก็ล้านกว่ากีบ ก็เท่ากับแต่สองสามพันบาทต่อเดือน ส่วนหลายเขาก็บ่อยากเฮ็ด แต่พอไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็ได้เดือนละหมื่น โดยรวมแล้วก็ประมาณห้าล้านกีบขึ้นไปต่อเดือน บัญหาดังกล่าวเป็นเรื่องที่ยากที่ภาคส่วนเกี่ยวข้องของสปป.ลาวจะแก้ไขได้ ถึงแม้นว่าจะมีการปรับขึ้นเงินเดือนขั้นต่ำมาแล้วหลายครั้ง และเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาปีที่แล้วก็ได้ปรับขึ้น หนึ่งแสน กีบ คือจาก หนึ่งล้านหนึ่งแสน กีบเป็น หนึ่งล้านสองแสน กีบ โดยรวมแล้วก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน แต่ก็ยังถือว่าน้อยอยู่เพราะเงินกีบเฟ้อรุนแรง ค่าครองชีพถีบตัวขึ้นสูงหลาย และในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ก็ว่าจะปรับขึ้นตื่มอีก หนึ่งแสน กีบ คือจาก หนึ่งล้านสองแสน กีบเป็น หนึ่งล้านสามแสน กีบต่อเดือน ซึ่งจะเริ่มปฏิบัตินับแต่มื้อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่จะมาถึงนี้เป็นต้นไป ถึงแม้นว่าจะขึ้นให้คือแนวนั้น แต่ประชาชนลาวหลายคนก็ยังเว้าว่าน้อยอยู่ บ่กุ้มกับค่าครองชีพในปัจจุบัน แต่ถึงอย่างใดก็ตามเมื่อต้นปีนี้กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม สหพันธ์กรรมบาลลาวและสภาอุตสาหกรรมและการค้า ได้ปรึกษาหารือกันว่า อาจปรับขึ้นค่าแรงงานขั้นต่ำอีก เป็น หนึ่งล้านสี่แสน กีบหา หนึ่งล้านห้าแสน กีบต่อเดือน ในอนาคตอันใกล้ๆนี้เพราะเงินกีบเฟ้อและค่าครองชีพสูง ต่อกับประเด็นนี้ก็ได้มีชาวลาวจำนวนหลวงหลายเข้าไปแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งท่านแรกเขาได้โพสต์ไว้ดังนี้ เงินเดือนบ่กุ้มค่าครองชีพสูง หลายๆคนเลยเลือกที่จะบ่เฮ็ดงานในลาว มาต่อความคิดเห็นท่านต่อไปซึ่งเขาได้โพสต์ไว้ดังนี้ เงินเดือนล้านแปดเฮ็ดบ่มีมื้อพัก โรงงานหยิบกระเป๋าเจ้าของคนจีน คนบ่มีทางเลือกอีหลีจึงเฮ็ดได้ เฮ็ดเวียกนำเอกชนทั่วไปล้านสองต่อเดือนพักทุกวันอาทิตย์ ความคิดเห็นของชาวลาวท่านสุดท้ายซึ่งเขาได้โพสต์ไว้ว่า บ่มีไผอยากว่างงานไผก็อยากเฮ็ดเวียกอยู่แล้ว เหลือเงินให้มีเก็บแต่ในปัจจุบัน เฉพาะเงินเดือนเดือนต่อเดือนยังบ่พอใช้ไผสิอยากอยู่ต่อ